สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมเสน่ห์จันทร์ขาวนะฮะ แล้วก็ ดูต้นเล็กๆนะฮะที่สวย แล้วก็อยู่ได้นานนะฮะเสน่ห์จันทร์ขาวนะฮะ ก็มีเคล็ดลับ เล็กๆน้อยๆหลังจากบอกเพื่อนๆไปบ้างแล้ว นะฮะการปลูกการดูแล เพื่อนๆก็ลองไปชมคลิปเก่าๆย้อนหลังดูนะฮะ ส่วนใหญ่จะทำไว้หมดแล้วนะเสน่ห์จันทร์ขาวแล้วก็เสน่ห์จันทร์หลายๆชนิด นะฮะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชม การปลูกที่ให้ใบสวยๆ นะฮะหลังจากเพื่อนๆหลายๆท่านถามมานะฮะ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่เก่าๆ ที่ปลูกกันมาหลายสิบปีนะเสน่ห์จันทร์ขาวมีความหอม ของที่ก้านใบ นะแล้วก็เง่าทุกสิ่งทุกอย่างในลำต้นนะฮะทั้งใบทั้งเง่าทั้งก้าน มีความหอมหมดนะรวมทั้งดอก นะอันนี้ดอก ก็มีความหอมมากเข้าไปอีก นะฮะ ต้นที่สมบูรณ์ก็จะออกดอก นะครับต้นไม้เกือบทุกชนิด พอออกดอกเดี๋ยวก็จะออกหน่อ นะฮะเพื่อนๆก็ต้องดูแลเรื่อง ดินถ้านุ่มๆนะฮะดินนุ่มๆดินใบไม้ทั่วๆไปแล้วก็ใส่มะพร้าวสับ ใส่ปุ๋ยคอก นี่ที่ผมปลูกฮะหลายสิบปีนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็น แค่นี้ใช้แค่นี้นะฮะ ก็ทำให้ต้นโตดี นะครับไส้เดือนก็เป็นส่วนสำคัญนะส่วนใหญ่ผมจะใส่ไส้เดือนไปด้วยตัวไส้เดือนนะฮะ คลิปเก่าๆเพื่อนๆลองไปชม ย้อนหลังดูนะฮะผมจะใส่ไส้เดือนไปทุกต้น นะฮะต้นไม้ที่ผมปลูกทุกต้นผมจะใส่ไส้เดือนทุกเสน่ห์จันทร์นะใส่ได้หมด นะตัวไส้เดือนนะจะทำให้พรวนดินทำให้ดินนุ่ม นะฮะและก็มีปุ๋ย ทำให้ต้นไม้เรางามได้อันนี้เสน่ห์จันทร์ขาว เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมต้นที่สวยนาน ต้นเล็กฮะแต่สวยได้นาน นะครับแล้วก็แช่น้ำได้ เพื่อนๆหลายๆท่านก็ทำได้แล้วฮะเพราะผมเห็นอยู่นะฮะ ก็นำมาแช่น้ำได้ แต่วิธีการแช่น้ำก็ต้องค่อยๆแช่ทีละนิด นะฮะอย่าไปแช่ทีเดียวอาจจะทำให้เน่า นะครับ ลักษณะใบของเสน่ห์จันทร์ขาวนะ ก็จะเป็นแบบนี้ก้านใบจะสีขาว ใบจะเขียว นะครับ ปลูกในร่มลำไรอย่าให้โดนแสงแดดจัดอาจจะทำให้ใบเหลือง นะฮะแล้วก็ใบที่เหลืองเกิดจากเพลี้ยแมลงที่เข้ามาทำลายใต้ใบ นะเพื่อนๆก็ต้องสังเกตดีๆนะตามใต้ใบ ทำให้ใบเหลือง นะครับ อันนี้ดอก ก็มีความหอม นะครับหอมมากๆนะฮะดอก แต่ส่วนใหญ่ของผมจะไม่ค่อยเอาไว้เพราะว่านำมาผสมเกสรแล้วก็ไม่ติด ครับก็เลยต้องเด็ดออกพอเด็ดออกนะฮะ ก็จะเป็นการกระตุ้น ให้ตาของหน่อที่จะเกิดใหม่ออกได้เร็วมากขึ้น นะฮะเพราะอาหารเขาก็ไม่ต้องไปเลี้ยงดอก ก็มาเลี้ยงลำต้นให้ลำต้นสมบูรณ์ ก็เป็นการกระตุ้นให้หน่อออกได้เยอะ นะครับ ไส้เดือนก็สำคัญนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีไส้เดือนก็เพื่อนๆก็ใส่ได้เลย นะทุกต้นผมจะตัดดอกออกหมด นะครับแล้วก็ใบข้างล่าง นะฮะ ที่แก่ๆเพื่อนๆก็เด็ดออกไป นะก็จะทำให้ป้องหรือข้อ มีความสูง แล้วก็ตาก็จะออกได้เร็ว นะฮะเพื่อนๆก็จะได้หน่อเพิ่มขึ้น นะฮะอันนี้พาเพื่อนๆมาชมของเสน่ห์จันทร์ขาวนะฮะ เพื่อนๆหลายๆท่านก็เจอปัญหามาหลายๆท่าน ทั้งใบเหลืองทั้ง ไม่ค่อยโตนะฮะเสน่ห์จันทร์ขาวก็ถือว่าเป็นเสน่ห์จันทร์ที่เลี้ยงยากนิดนึงแต่มีความหอม นะต้นป้องที่แก่ ก็นำมาขยายพันธุ์นำมาหั่น นะเพื่อนๆก็ลองไปชมคลิปย้อนหลังนะฮะส่วนใหญ่ผมจะทำไว้ หลายๆคลิปอยู่นะฮะต้นนี้นะฮะคือต้นที่ อยู่ได้นาน นะครับ เพราะว่า ย้ายมาจาก ที่ชำที่หั่นนะฮะ ตอนนี้ก็ประมาณ5 เดือนนะ 5-6 เดือนแล้วครับเนี่ย ก็สามารถ บังคับให้เขาอยู่ในแก้วเล็กๆได้ นะครับ แล้วก็นำมาโชว์ราก ครับคลิปก่อนทำไปแล้ว นะครับอันนี้ก็เป็น ทำให้สวยสวยมากขึ้นนะฮะเสน่ห์จันทร์ขาว นะครับก็ยังมีอะไรที่ ยังทำได้นะฮะเพราะว่าบางท่านก็อาจจะทำให้ ปลูกแล้วก็รากเน่าก็มี นะฮะเพื่อนๆก็ต้องค่อยๆให้เขารากไหลลงไปเรื่อยๆนะฮะเขาก็จะโตได้เองปรับสภาพ นะปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆฮะต้นไม้ทุกชนิดฮะ ถ้าปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆนะเดี๋ยวเขาจะปรับสภาพ ให้อยู่กับลักษณะภูมิอากาศ ที่เราตั้ง หรือที่เราอยู่นะ ก็จะทำให้เขาปรับแล้วก็โตได้เร็ว นะต้นไม้ที่ต้นเล็กๆนะฮะ เพื่อนๆก็ลองทำดูนะอันนี้เสน่ห์จันทร์ขาวนะ ก็โชว์รากแล้วก็ มีความสวย ต้นนี้ก็5 เดือนก็ถือว่าอยู่ได้นาน นะครับ ถ้าต้นใหญ่ๆมากขึ้น เพื่อนๆก็ขยายแก้วหาแก้วที่ใหญ่ได้นะ แต่อันนี้ผมปลูกผมก็คงไม่ขยายนะก็จะตั้งไว้อย่างนี้เลยเพราะว่า สามารถย้ายไปไหนได้ ย้ายไปตั้งในบ้านได้โต๊ะรับแขกก็ได้ นะแล้วก็เห็นรากเห็นลำต้นเห็นใบ นะของเสน่ห์จันทร์ขาวที่มีความสวย ครับก็มาบอกเพื่อนๆเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะฮะ ขอบคุณครับ